สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมารีวิว การกินอาหารอยู่ร้านร้อยศิลป์จ้ามื้อนี้พา แม่ๆนะคะ มากินข้าวเด้อจ้ามากินข้าวอยู่นอกบ้าน ให้ภาพบรรยายเลยเด้อค่ะ
ลุยบ่ลุย
ไปชมกันเลยค่ะ
ปลากับตัวนี้ขวดกับขวดนี้นะหัวขวด
แก้วหัวอีกเด้อ
แก้วนี่หัวดีแก้วยังมีหัวสมมันหวาน สมมันหวานแซ่บเลยนะ
เมนูปลากระพงลุยสวนค่ะ กุ้งเผาค่ะ เมนูไก่ทอดค่ะ
ราดนะ